ข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์มสาม ข้อที่ เก้า บอกว่าแผ่นคอนกรีตปูทางเดินสำเร็จรูป ขนาดสูง หนึ่ง นิ้ว กว้าง แปด นิ้ว แล้วก็ยาว สิบสอง นิ้ว ก็คือนี่คือแผ่นคอนกรีตที่เป็นการสูง หนึ่ง นิ้ว อันนี้ก็คือกว้าง แปด นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้ว โดยที่แผ่นคอนกรีตอันนี้ค่ะ มันจะมีทรงกระบอกใหญ่ อันนี้ก็คือทรงกระบอกใหญ่ และบริเวณนอกทรงกระบอกเล็ก นี่ก็คือทรงกระบอกเล็ก บริเวณข้างนอกพวกทรงกระบอกตรงนี้เราจะเทด้วยคอนกรีตสีขาว ปริมาตร สามสิบ ลูกบาศก์นิ้ว ส่วนภายในทรงกระบอกทุกขนาดจะเทด้วยคอนกรีตผสมสีแดง ถ้าทรงกระบอกใหญ่มีรัศมียาว สี่ นิ้ว ทรงกระบอกเล็กมีรัศมียาวกี่นิ้ว กำหนดให้พายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยเราจะพบว่า อันนี้คือกรอบของแผ่นคอนกรีตปูทาง ส่วนทรงกระบอกเนี่ยเขาจะเทด้วย คอนกรีตผสมสีแดง นี่คือส่วนที่เทด้วยคอนกรีตสีแดง นั่นหมายความว่าช่องว่างที่เหลือเนี่ยเขาจะเทด้วยคอนกรีตสีขาว ซึ่งมีปริมาตรอยู่ที่ สามสิบ ลูกบาศก์นิ้ว เพราะว่า เอ่อ มันเป็นปริมาตร เพราะว่ามันเป็น สาม มิติ มันมีความสูงตรงนี้ หนึ่ง นิ้วด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเราจะหาปริมาตรคอนกรีตสีขาวที่เทเนี่ย เราก็จะหาได้จากเราหาปริมาตรของพื้นที่คอนกรีตปูทางทั้งหมดเลยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ ลบด้วยปริมาตรทรงกระบอกใหญ่ก้อนนี้ แล้วก็ลบด้วยปริมาตรทรงกระบอกเล็กทั้งหมด เมื่อ ลบออกไปแล้วที่เป็นส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ย ที่เป็นคอนกรีตสีแดงมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นปริมาตรคอนกรีตสีขาวรอบนอกนั่นเอง ซึ่งโจทย์กำหนดมาว่ามันคือ สามสิบ ลูกบาศก์นิ้ว ปริมาตรพื้นที่ทั้งหมดก็คือรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราคำนวณได้จากกว้างคูณยาวคูณสูง ซึ่งก็คือ แปด คูณ สิบสอง แล้วก็คูณ หนึ่ง ส่วนปริมาตรทรงกระบอกใหญ่โจทย์บอกว่าทรงกระบอกใหญ่เนี่ยมีรัศมียาว สี่ นิ้ว ในการหาปริมาตรของทรงกระบอกก็คือเราใช้สูตร พาย r ยกกำลังสอง h r ก็คือรัศมีส่วน h ก็คือความสูงของแท่งทรงกระบอก ซึ่งในที่นี้ก็คือสูง หนึ่ง นิ้ว ดังนั้น พายคือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r ก็คือ สี่ ยกกำลังสอง คูณกับความสูงก็คือ หนึ่ง ส่วนปริมาตรทรงกระบอกเล็กก็ใช้สูตรเดียวกัน แต่เรายังไม่รู้รัศมี เรากำลังจะหารัศมี เพราะฉะนั้นทรงกระบอกเล็กเนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า แท่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นปริมาตรก็ต้องเอา ห้า คูณกับ พาย r กำลังสอง h ก็แทนค่าลงไป ห้า คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r ยกกำลังสอง และก็คูณด้วยความสูงก็เป็น หนึ่ง ทีนี้ในการคิดเลขเนี่ย เราก็จะต้องจะเห็นว่ามันมีเศษส่วนปะปนอยู่ เราก็ต้องหาวิธีในการคิดเลขให้เราคิดเลขได้ง่าย เราจะได้สมการออกมาเป็นดังนี้ แปดคูณสิบสอง ก็คือ เก้าสิบหก ตัวนี้ก็คือเขียนในรูปของผลคูณไปก่อนก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณอยู่กับ สี่ยกกำลังสอง ก็คือ สิบหก ส่วนอันสุดท้ายก็คือ ห้า คูณอยู่กับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด และมีตัวแปร ห้ายกกำลังสองอยู่ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีก้อนที่เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะพยายาม เอ่อ ย้ายก้อน ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตรงเนี้ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน เพราะฉะนั้นจากลบก็ย้ายมาเป็นบวก หรือเป็นการบวกด้วยตัวนี้ทั้งสองข้างของสมการนั่นเอง ก้อนนี้เช่นเดียวกัน ลบอยู่ย้ายมาฝั่งตรงข้ามกลายเป็นบวก ส่วน สามสิบ เราจะย้ายไปรวมกับ เก้าสิบหก เพื่อให้การคิดเลขง่ายขึ้น สามสิบ เป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้ที่มี เก้าสิบหก อยู่แล้ว ก็จะกลายเป็นลบ สามสิบ จากนั้น สอง พจน์ตัวนี้ เราจะเห็นว่ามันมีตัวร่วม ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เราก็จะดึงตัวร่วมออกมา เพราะฉะนั้นพจน์แรกเมื่อดึง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ออกมาจะเหลือ สิบหก พจน์ที่สองดึง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ออกมาก็จะเหลือ ห้า คูณอยู่กับ r กำลังสอง หรือถ้าเราลองเช็ค เราคูณแต่ละตัวกลับเข้าไปในวงเล็บเนี่ย เราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเอง ฝั่งนี้ เก้าสิบหก ลบ สามสิบ เหลือ หกสิบหก ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณอยู่กับตรงนี้ เราย้ายไปฝั่งตรงข้าม ยี่สิบสอง คูณอยู่ย้ายมาหาร เจ็ด หารอยู่ย้ายมาคูณจะได้เป็น หกสิบหก คูณ เจ็ด ส่วน ยี่สิบสอง หรือมันเป็นการคูณด้วย เจ็ด ส่วน ยี่สิบสอง ทั้งสองข้างของสมการนั่นเอง ตรงนี้คูณกันก็จะตัดกันออกไป เจ็ด กับ ยี่สิบสอง ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้เป็น หกสิบหก ที่คูณอยู่กับ เจ็ด ส่วน ยี่สิบสอง เราจะเห็นว่าตัวนี้สามารถหารกันได้ก็คือ ยี่สิบสอง หนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สาม เป็น หกสิบหก เห็นไหม ตัวเลขก็จะลดน้อยลงแล้วก็คำนวณง่ายขึ้น ฝั่งนี้ สาม คูณ เจ็ด กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด สิบหก บวกอยู่ฝั่งนี้ เอา สิบหก กำจัด สิบหก ไปก็คือบวกอยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็ย้ายไปลบหรือลบ สิบหก ทั้งสองข้างของสมการนั่นเอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบหก เท่ากับ ห้า ห้า คูณอยู่กับ r กำลังสอง ย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็คือย้ายไปหารหรือเป็นการหารด้วย ห้า ทั้งสองข้างของสมการ เพื่อให้ ห้า หาร ห้า ตรงนี้กลายเป็น หนึ่ง ก็จะเหลือ r กำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง r เดียวเท่ากับ square root หนึ่ง ซึ่งคำตอบก็คือจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยมันคือบวกลบ หนึ่ง แต่ว่า r ในที่นี้มันคือรัศมีมันเป็นความยาวมันมีค่าติดลบไม่ได้ ดังนั้นจึงเลือกตอบค่าที่เป็นบวกเท่านั้นก็คือ หนึ่ง นิ้ว รัศมีของทรงกระบอกเล็กยาว หนึ่ง นิ้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ